คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่
เกาะ Samed มีความเป็นเสน่ห์ยังไงครับ เกาะ Samed มีความเป็นเสน่ห์ยังไงของ
ผมว่าก็
ระยองนะใช่เลย
หนึ่งก็ลองหนึ่งก็ดูเลยนะฮะเห็นเนี่ยฮะสภาพน้ำ นะใสใสสะอาดนะครับแล้วก็มีเป็นเกาะที่ เป็นถือว่าใกล้กรุงเทพมาก นะฮะก็คือจากกรุงเทพมาบ้านเพนี่ก็อยู่ประมาณ180 185 กิโลเพราะฉะนั้นขับรถเนี่ย2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งถึงนั่งเรือเร็วโดยเฉพาะจุดใหม่ตรงนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าอ่าวกลางอ่าวน้อยหนาเนี่ยก็เป็นชุมชนชาวบ้านเก่าชุมชนประมงเก่าอย่างที่เห็นสภาพสะพานนะเรือเร็วถ้าเมื่อกี้มาจะรู้ได้เลยว่า10 นาที
ใกล้มาก
ดีไม่ดีไม่ถึง10 นาทีก็คือสามารถถึงจุดตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นรวมเวลาการเดินทางจากกรุงเทพไม่ถึง3 ชั่วโมงได้มาสัมผัสนะฮะบรรยากาศแบบนี้นะถ้านั่งเรือกันต่อไปอีกนิดนึงมันก็จะเป็นอ่าวหาดทรายแก้วนะอ่าวไผ่อ่าวทับทิมอ่าววงเดือนยาวกันไปจนถึงอ่าวปะการังเพราะฉะนั้นแต่ละหาดแต่ละหาดมันก็มี character ที่ต่างกันนะคนมา Samed ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาบอกมาของผมตรงนี้หรือมาวงเดือนมา Samed คาบาน่าหรือมาลาลูนมาทีนึงนะอีกทีนึงจะไปหาดทรายแก้วจะไปอ่าวทับทิมจะไปอ่าวปะการังจะไปอ่าวหวายทุกที่มี character ต่างกันหมดนะอย่างตรงนี้เนี่ยเดินเราก็จะได้เห็นชุมชนประมงชาวบ้านเดิมนะฮะก็มีการเอาเรือออกไปวางกระชังอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ได้ปู สดๆมาแบบนั่นเวลามีกรุ๊ปชาวบ้านก็มาตกแล้ว concept ของที่นี่ที่จะทำเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้ แล้วเป็น area ของชุมชนเนี่ย นะฮะก็คิดว่าจะเอาชุมชนมาเกี่ยวข้อง นะครับอย่างเช่นที่เราคิดกันไว้ก็คือลักษณะว่าถ้าเกิดเราเริ่มเปิดอย่างเต็มเต็มเต็มแล้วเนี่ยเราก็คุยกับน้องเวลาบอกว่าให้เอาเรือเนี่ยเข้ามาเลยตอนเย็นเราจะโปรโมทกับลูกค้าก็ซื้อซีฟู้ดไปเลยโดยตรงนะตรงนี้เราก็มาโอเคค่าบริการปิ้งย่างสั่งของอะไรกินอย่างอื่นนะฮะแล้วซีฟู้ดก็สนับสนุนกับชาวบ้านตรงนี้ที่มีอาชีพประมงไปเลยโดยตรงนะก็เนี่ยก็คือที่คิดไว้เป็น concept ของตรงนี้
ครับรบกวนขอความกรุณาได้เล่าให้ฟังถึง โรงแรมแห่งใหม่เลยครับชื่ออะไรแล้วก็มีคอนเซ็ปต์ยังไง